สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่ช่อง OSATI Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปทำนายดวงทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับ ประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็จะเหมือนทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือผมจะทายนะครับ หนึ่งคลิปต่อหนึ่งราศีนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดเนี่ยที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนะครับ ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับ ที่อยากให้ใช้ลัคนาเนี่ยเพราะว่าการดูดวงโดยทายจากลัคนาเนี่ยจะมีความแม่นยำสูงกว่าจากการทายราศีนะครับ เช่นคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนราศีสิงห์นะครับ เวลาดูช่วงเวลาเกิดของปีเนี่ยเป็นคนราศีสิงห์ แต่เวลาไปผูกวันเดือนปีเกิดเพื่อหาลัคนาเนี่ยอาจจะเป็นคน ลัคนาราศีพิจิกนะครับ อย่างเงี้ยก็คือราศีสิงห์ไม่ต้องไปดูละ ดูของพิจิกเนี่ยจะมีความแม่นยำมากกว่าครับผม ทีนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แต่ละลัคนาราศีเนี่ยดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้มาดูดวงของคนลัคนาราศีพิจิกนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยคนราศีพิจิกเนี่ยจะรู้สึกเหนื่อยล้านะครับ รู้สึกอ่อนแรง รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยอยากที่จะทำอะไรมากนักนะครับ แล้วก็สาเหตุหลักที่ทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องไปพบปะผู้คนจำนวนมากนะครับ อาจจะแบบเหนื่อยกับการสื่อสารกับคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าหรือว่าทางออนไลน์นะครับ คือจริงๆแล้วเรื่องการสื่อสารกับคนเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ แต่ว่ามันจะเข้ามาผิดจังหวะนะครับทำให้คนราศีพิจิกเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยเสียพลังงานนะครับ เสียเวลาไปกับเรื่องการเจรจาสื่อสาร แล้วมันก็อาจจะทำให้คนราศีพิจิกเนี่ยเกิดความหงุดหงิดใจได้นะครับ ถึงแม้ว่าตอนช่วงท้ายๆเดือนเนี่ยสถานการณ์เนี่ยอาจจะดีขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ว่าคนราศีพิจิกเนี่ยก็ยังได้รับแรงกดดันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าสังคมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาพบปะคนหมู่มากอยู่ดีนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมเดือนนี้คนราศีพิจิกเนี่ยมีความเหนื่อยล้านะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจา สื่อสารกับผู้คนนะครับ ก็ต้องตอบว่ามันเหนื่อยล้าเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างนะครับ ที่ทำให้การเจรจาสื่อสารเนี่ยถูกเลื่อนออกไปนะครับ อย่างเราวางโปรแกรมเอาไว้อย่างเงี้ย มันก็บอกว่าโอเควางไว้อาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอถึงเวลาใกล้ๆเนี่ยก็บอกว่าเลื่อนไปอีกสองอาทิตย์ทำให้คนราศีพิจิกเนี่ยรู้สึกว่าแผนที่วางไว้เนี่ยมันไม่ตรงไปตามแผนนะครับ ต้องคุยใหม่พูดใหม่ตกลงอะไรกันใหม่นะครับ ซึ่งเรื่องของการเจรจาสื่อสารเนี่ยที่กับผู้คนรอบข้างนะที่ทำให้แบบมันมีการเลื่อนแผนออกไป มีการชะลอตัวแบบไม่ตรงตามโปรแกรมที่วางไว้เนี่ย มันอาจจะครอบคลุมไปถึงเรื่องของการตกลงในเรื่องของการงานนะครับ แล้วก็อาจจะครอบคลุมไปถึงเรื่องของการคุยกับคนรัก หรือว่าการเซ็นสัญญากับหุ้นส่วนทางธุรกิจด้วยนะครับ อันนี้ต้องมีความระมัดระวังค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเจรจาติดต่อสื่อสาร โดยเฉพาะการเซ็นสัญญาอะไรก็ตามแต่นะครับ คนราศีพิจิกเนี่ยจะต้องระวังให้มากๆในเดือนมิถุนายนนี้นะครับแต่มันจะมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือช่วงหลังกลางเดือนไปแล้วนะครับ คนราศีพิจิกคนไหนนะครับ ที่ทำงานเกี่ยวกับ นำเข้าส่งออกนะครับเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับประกันหรือว่าสุขภาพนะครับอาจจะได้รับอานิสงส์ในทางบวกนะครับถ้าเกิดว่าคนราศีพิจิกคนไหนเนี่ยทำงานเกี่ยวข้องกับอะไรในลักษณะอย่างนี้นะครับสำหรับเรื่องการเงินนะครับต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็ไปได้นะครับช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยการเงินของคนราศีพิจิกเนี่ยมันอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะครับหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับ คู่รักคู่ครองนะครับเช่นอาจจะเริ่มต้นทำอะไรร่วมกันกับ คนในบ้านนะครับอาจจะมีการเปิดกิจการขายของออนไลน์ร่วมกับคนในครอบครัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรืออาจจะมีการลงทุนร่วมหุ้นกับคนรักนะครับคู่ครองเราก็เป็นไปได้นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนนะครับแต่อย่างที่ผมบอกก็คือว่าในเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีโอกาสดีๆนะครับทางด้านการเงินเข้ามาก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าก็จะต้องระมัดระวังเรื่องการเจรจาสื่อสารการตกลงเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเริ่มต้นทำธุรกิจหารายได้เสริมอะไรกับคนที่บ้านหรือคนรักคู่ครองเนี่ยถ้ามีอะไรที่ต้องเจรจาสื่อสารหรือเซ็นข้อตกลงเนี่ยอันนี้ก็จะต้องระมัดระวังเหมือนกับที่บอกไว้นะครับส่วนช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับของเดือนมิถุนายนเนี่ยการเงินของคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะไม่ดีเท่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้การเงินเนี่ยชะลอตัวลงนะครับมีเหตุการณ์ที่ทำให้การเงินเนี่ยได้รับช้าลงนะครับเป็นต้นว่านัดที่จะจ่ายเงินให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับมันก็จะถูกเลื่อนออกไปบอกว่าขอเลื่อนการจ่ายเงินเนี่ยเป็นเดือนหน้าได้ไหมทางคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็จะได้รับเงินจากการค้าขายเนี่ย ลดลงเพราะว่ามันถูกเลื่อนออกไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเดือนนี้คนราศีพิจิกเนี่ยมีแนวโน้มนะครับจะได้รับมรดกจากทางบ้านอีกด้วยนะครับ ส่วนเรื่องบุตรบริวารนะครับภายในบ้านนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของลูกน้องนะครับอันเนี้ย ระหว่างเดือนเนี่ยจะมีปัญหามากเป็นพิเศษนะครับมันจะมีปัญหาทำให้เหนื่อยนะครับมันจะมีปัญหาที่แบบจะต้องเข้าไปแก้นะครับซึ่งไอ้ปัญหาที่ต้องไปแก้ไขนะครับเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารนะครับหรือใครก็ตามที่อายุน้อยกว่าเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะหนักกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับเพราะฉะนั้นช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องบุตรบริวารเอาไว้นะครับสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกมันจะเป็นความวุ่นวายเช่นแบบอาจจะมีการเปลี่ยนคนงานภายในบ้านนะครับหรือว่าในที่ทำงานนี่มีการเปลี่ยนลูกน้องนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีบุตรโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับซึ่งไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะไปกระทบกับเรื่องภายในครอบครัวของคนลัคนาราศีพิจิกด้วยนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีพิจิกนะครับเดือนนี้คนรักคู่ครองของคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะให้การสนับสนุนคนลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างดีนะครับคือเดือนนี้ดวงของตัวคนลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคู่รักคู่ครองเนี่ยจะเข้ามาช่วยอุ้มชูนะครับช่วยสนับสนุนช่วยป้องกันไม่ให้ดวงชะตาของคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยแย่ลงนะครับโดยเฉพาะช่วงท้ายๆเดือนนะครับที่จะเห็นชัดว่าคนรักคู่ครองเนี่ยจะเข้ามาช่วย พยุงดวงชะตาของคนลัคนาราศีพิจิกเอาไว้นะครับแต่ปัญหาก็คือถึงแม้คนรักคู่ครองเนี่ยจะให้การสนับสนุนคนลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างที่จะดีนะครับในเดือนนี้แต่มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ดีนะครับโดยเฉพาะช่วงท้ายๆเดือนนะครับวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับจะต้องระวังเพื่อนฝูงหรือว่าคนในแวดวงสังคมของเราเนี่ยมายุยงยุแย่ให้เรามีเรื่องทะเลาะกับคนรักคู่ครองครับเพราะฉะนั้นในช่วงท้ายๆเดือนเนี่ย จะต้องระมัดระวังอย่าหูเบานะครับมีใครทักอะไรมาเนี่ยให้ ฟังหูไว้หูนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ย คำพูดคำจาของคนรอบข้างเนี่ยอาจจะมากระทบทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนราศีพิจิกกับคนรักเนี่ยไม่ดีนะครับส่วนคนราศีพิจิกคนไหนที่ยังโสดอยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆเนี่ยเข้าหาได้ตลอดทั้งเดือนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยก็ดูเป็นคนที่โอเคอยู่นะครับแต่ว่ามันจะเข้ามาในสถานการณ์ที่คนราศีพิจิกเนี่ยไม่ค่อยพร้อมนะครับคือคนที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับในสายตาของคนลัคนาราศีพิจิกแต่ตัวของคนลัคนาราศีพิจิกเองนี่แหละที่ไม่พร้อมที่จะรับคนใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับโดยในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับคนที่จะมีโอกาสเข้ามาเจอคนลัคนาราศีพิจิกนะครับในช่วงนี้จะเป็นคนที่อาจจะมาจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดหรือว่าคนต่างประเทศนะครับแล้วก็ย้ายเข้ามาเจอเรานะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับหรือว่าเป็นรุ่นน้องหรือว่าเป็นลูกน้องนะครับหรือว่าเป็นใครที่มีวุฒิตำแหน่งทางการงานเนี่ยต่ำกว่าเจ้าชะตานะครับแล้วก็อาจจะมาเจอกันเนี่ยด้วยสาเหตุเรื่องของงานเป็นหลักนะครับหรือว่ามีคนในครอบครัวเนี่ยแนะนำให้รู้จักกันก็เป็นไปได้นะครับส่วนวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสเจอคนที่แบบดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับมันจะเป็นคนที่เข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยสนับสนุนเจ้าชะตาคนลัคนาราศีพิจิกได้ค่อนข้างดีนะครับเสียแต่ว่าไอ้คนที่เข้ามาในช่วงเนี้ยช่วงท้ายๆเดือนเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่แบบขัดแย้งกับเพื่อนฝูงหรือว่าคนสนิทของเรานะครับเช่นเราจะไปเจอใครก็ไม่รู้เนี่ยเข้ามาในช่วงท้ายเดือนนะครับแล้วก็ถูกอกถูกใจมากเข้ากันได้ดีแล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยก็ให้ความสนับสนุนทุกอย่างกับเจ้าชะตาคนลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างที่จะดีมากด้วยนะครับแต่กลายเป็นว่าเพื่อนสนิทของเราอ่ะเพื่อนฝูงของเราเนี่ยไม่ชอบคนนี้เลยนะครับมันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้เกิดความขัดแย้งแล้วก็ความไม่ลงรอยกันเกิดขึ้นนะครับอันเนี้ยคนลัคนาราศีพิจิกก็จะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของนำโชคนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook นะครับแล้วก็ ทางเพจเนี่ยก็มี Instagram ด้วยนะครับก็สามารถกดติดตามได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมนะครับหมอภัยก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ